มาสวัสดีด้วยครับวันนี้คุณก็พบกับเกม Minecraft กันเลยนะครับ โอ้ จาก part ที่แล้วครับ part ที่5นะครับ part ที่4ใครไม่เคยดูก็ไปดูมานะครับ โอเค โอ้โหมาได้ไงเนี่ยปืน ไปโหลด map มานะครับมันดีไม่ได้ไปนั่นมาครับ ก็ ดูไปเยอะแล้ว โอ้โห เทปครับเทปครับ โอ้ยสำหรับตอนมืดนะครับ ผมแนะนำนะครับตอนเช้านี้ก็ใช้ปืนสั้นนะครับ ปืนสั้นทองครับ โอเคเราจะไปดู ตัดลาวกันเลยนะครับ โอเค ผมไม่มีทางขึ้นเลยเนี่ย นั่นแหละครับ มันตลกมากเลย โอเค เราไม่มีชุดใส่ก็เลยต้องใส่ชุด Enderman นะครับ ตอนนี้เมื่อไหร่จะ ถึงแล้ว เมื่อไหร่จะถึงก็คนสุดท้ายนะ อีกนานเท่าไหร่ ส่งจูบไปให้เธอทุกวัน กระโดดลงไปเลยนะจะแกล้งเธอ เราจะไปดูเลยครับเกาะนั้น ว่ามีอะไรบ้างครับ โอเค ใครคิดว่าถึงไม่ถึงครับ รีบเลยครับตอนนี้ ใครคิดว่าถึงไม่ถึงไม่ถึงถึง ถึงไหม โอ้โหถึงนะครับ ถึงนะครับโอ้โหตั้งแต่ตรงนั้นนะครับ เราก็จะไปปีนหน้าผากัน นะครับวันนี้ เล่นพอกันนะยังเนี่ยวันนี้ คงมันถึงน่าดูเนาะ <laughs> ชแนลผมก็มี33คนนะครับเนื่องจากไปดูมา มีแค่33นะครับใครที่ชอบ อยากกดไลค์อยากกดติดตามแล้วก็กดไปเลยครับ ใน Google ก็มีนะครับใครอยากกดก็กดไปเลยครับกดเยอะๆๆ กดให้เยอะเลยครับ